สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับอ้นอีกแล้วนะคะ วันนี้อ้นขออนุญาตพาทุกท่านนะคะ เข้าสู่โครงการ ซี เอกมัยอีกครั้งค่ะ วันนี้อ้นจะพาทุกท่านมาดูกับ สอง ห้องไทยพิเศษนี้นะคะ สามารถจอดรถได้ถึง สอง คันเลยนะคะ ยังไงวันนี้อ้นขออนุญาตพาทุกท่านนะคะ ดูห้องไทยนี้นะคะ ให้จุใจไปเลยค่ะ